โรงพยาบาลดอยเต่าโพสต์ขอบคุณพี่ดาราชุดเดรสสีชมพูที่ไม่ชอบอาบน้ำร่วมบริจาคเงิน 300,000 บาท เพื่อสมทบทุนซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล ไม่แน่ใจนะครับว่าทางโรงพยาบาลดอยเต่าเนี่ยโพสต์ขอบคุณพี่ดาราคนไหนนะครับ ล่าสุดเองทางโรงพยาบาลดอยเต่ามีการโพสต์เอาไว้บอกว่า โรงพยาบาลดอยเต่าขอขอบพระคุณสำหรับเงินบริจาคจำนวน 300,000 บาท เพื่อสมทบทุนซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล โดยผู้บริจาคไม่ประสงค์ออกนาม แอดขออนุญาตใบ้เพิ่มเติมนะ ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์สวยจึ้งมาก เป็นรูปดาว นี่นะครับ โรงพยาบาลดอยเต่านะคำใบ้ก็คือพี่ดารา ชุดเดรสสีชมพู แล้วก็ไม่ชอบอาบน้ำพอโรงพยาบาลดอยเต่าโพสต์ลงไปเนี่ยนะครับ คือคนก็บอกว่า โอ้โหคำใบ้แบบนี้รู้ทั้งประเทศนะครับ แต่ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าชุดเดรสสีชมพูเนี่ย คือผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นใคร
จะร่ายมนต์และเสกมนต์อัญเชิญคาถาพาเถิงมาวิญญาณดับสลาย
เนี่ยครับ คือคนแรกเนี่ยเป็นชุดเดรสสีชมพูเหมือนกันนะ แล้วสวยจึ้งเหมือนกันเลย นี่นะครับซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ แต่เขาเป็นแนวแนวแบบกึ่ง TikToker นะฮะชอบเอาบทละครมา cover มา lip sync อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี่ยฮะถ้าดูจนจบนี่คือฮามากนะครับ ไม่แน่ใจใช่คนนี้หรือเปล่า แต่เขาแหมกึ่งๆ มันไม่ค่อยตรงคำใบ้เท่าไหร่นะฮะส่วนอีกคนนึง คนนี้เนี่ยเหมือนตรงเลยนะครับเป็นดารานะครับ สวยจึ้งนะใส่ชุดเดรสสีชมพู แล้วซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ แล้วคนก็เลยไปคอมเมนต์ เอ๊ะใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครอ้าวคุณผู้ชมก็ลองเดาดูแล้วกันว่าเป็นใครนะครับ ก็เนี่ยฮะก็ยังไงอนุโมทนาบุญกับพี่ดาราคนนี้ด้วยนะครับ เห็นเขาบอกว่าใส่ชุดเดรสสีชมพูนะครับ แล้วประเด็นคือไม่ชอบอาบน้ำด้วยนะฮะเอาก็ลองเดาดูกันแล้วกัน แต่เอาเป็นว่ายังไงก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ